สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคน คลิปนี้ครูลิฟจะสอนทำข้าวบริยานี่ ไก่ย่างทันดูรี ไปเริ่มลงมือทำได้เลยครับ ไก่ใส่ขิงบด กระเทียมบด โยเกิร์ต เกลือแกง น้ำมะนาว น้ำมันเนย ทันดูรีมาซาล่า ทันดูรีมาซาล่านี่สั่งจากในเพจได้นะครับ คลุกรวมกัน คลุกเข้ากันแล้วปิดฝาหมักไว้ขั้นต่ำสามชั่วโมงนะครับเรียงไก่ใส่ฝาอบนะครับ ปิดฝา อุณหภูมินะครับใช้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเนาะ ส่วนเวลาใช้ ยี่สิบ นาที ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วกลับด้านไก่ พอกลับด้านแล้วเนี่ย ป้ายน้ำมันที่อยู่ข้างล่างเนี่ย แล้วก็มาทาบนไก่เนาะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาใช้อุณหภูมิเท่าเดิมก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา แล้วก็เวลาเท่าเดิมก็คือ ยี่สิบ นาที ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำเหมือนเดิมเนาะ พอกลับด้านไก่แล้ว ป้ายน้ำมันขึ้นมาทาที่ไก่ ครั้งนี้เราจะใช้ไฟที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา แล้วใช้เวลา สิบห้า นาที ครบ สิบห้า นาทีแล้วเนาะ ไก่ก็ใช้ได้แล้ว ใส่พริกลงไปสะระแหน่กับผักชี น้ำตาลทราย บีบมะนาวใส่เข้าไป โยเกิร์ต เอาไปปั่นรวมกัน เรียบร้อย ใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลาง ใส่น้ำมันเนย ใส่หอมแขก ผัด ผัดมาได้ สี่ นาทีนะครับ ขอบของหอมแขกเป็นสีเหลือง ใส่กระเทียมบด ขิงบด ผัด ผัดขิงกับกระเทียม หนึ่ง นาที ใส่ผงบริยานี่สำหรับหุงข้าว ผัด คลุกให้เข้ากัน ใส่น้ำตาลปี๊บ เกลือแกง ผัดคลุกให้เข้ากัน ผัดมาได้ สาม นาทีนะครับ ดูว่าน้ำตาลปี๊บละลาย ปิดไฟได้เลย รอให้คลายความร้อน อันนี้คือหญ้าฝรั่นนะครับ ใส่น้ำอุ่น ด้านนี้คือสีผสมอาหาร ใส่น้ำอุ่น คน พักไว้ ยี่สิบ นาที พอคลายความร้อนแล้ว เอาข้าวบาสมาติลงมาคลุก ผัดคลุก ตอนที่ผัดคลุกนี่ไม่ได้จุดไฟนะครับ คลุกทั่วแล้ว เทใส่หม้อหุงข้าว ใส่กะทิ ใส่น้ำ คนให้ทั่ว ปิดฝาหุงข้าว พอข้าวดิดแล้ว ดึงปลั๊กออกนะครับ ปล่อยให้ระอุ สิบ นาที ครบ สิบ นาทีแล้ว ครูลิฟถ่ายข้าวออกจากหม้อหุงข้าว จากนั้นเกลี่ยข้าว ใส่สีหญ้าฝรั่น ใส่สีผสมอาหาร โรยลูกเกด มะม่วงหิมพานต์ ใบสะระแหน่ ผักชี หอมเจียว ปิดฝา หอมกลิ่นเครื่องเทศ หอมกลิ่นกะทิ ไก่ย่างทันดูรีเนี่ย รสชาติจัดจ้าน เผ็ดนำ เค็มตาม ข้าวมีรสหวานมันนิดๆ กลมกล่อมครับ กินคู่กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเนี่ยจะมีรสชาติ เปรี้ยวนำเผ็ดตาม แล้วหวานหน่อยๆ ตัดเลี่ยนได้เป็นอย่างดี กินรวมกันแล้วอร่อยมากๆเลยครับ ลองทำดูนะ บริยานี่มาซาล่า ทันดูรีมาซาล่า มีขายในเพจนะครับ ครูลิฟรวบรวมเนื้อหาที่เกี่ยวกับข้าวหมกไว้ในคอร์สข้าวหมกและบริยานี่ คุณจะได้เรียนทำข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่ทอด ข้าวหมกไก่ย่าง ข้าวหมกปลาทอด
ไก่ทอดหาดใหญ่ ไก่ต้มฟัก
ข้าวหมกเนื้อ ข้าวหมกแพะ ข้าวบริยานี่เนื้อ ข้าวบริยานี่กะบาบเนื้อ ข้าวบริยานี่ ข้าวบริยานี่ไก่ ข้าวบริยานี่แพะ ข้าวเนื้อแดง ข้าวมันไก่ ของแถมนะครับ สอนทำซุปเนื้อ ซุปไก่ สลัดแขก สเต๊ะเนื้อ สเต๊ะไก่
ผงเครื่องเทศข้าวหมก หรือมาซาล่าสำหรับข้าวหมก บริยานี่มาซาล่า ทิกก้ามาซาล่าสำหรับของทอด ทันดูรีมาซาล่าสำหรับของปิ้งย่าง
ราคาเต็มของคอร์สนี้คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ลดราคาให้พิเศษ ราคาคอร์สนี้อยู่ที่
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
สนใจสมัครทักข้อความเข้ามาที่เพจนะครับ สำหรับแฟนเพจหรือลูกศิษย์บางคนที่ ว่างช่วงกลางคืนหรือว่างช่วงดึกๆ บางคนอยู่เมืองนอก บางคนไปทำงาน ตอนกลางคืนเนาะ คุณเห็นโพสต์นี้แล้วคุณสนใจที่จะสมัครครูลิฟเนี่ยจะทิ้งเลขบัญชีไว้ ตรงโพสต์เลยนะครับ คุณก็สมัครเนาะโอนเงินเข้ามา จากนั้นก็ส่งสลิปเข้ามาในเพจ เดี๋ยวพอครูลิฟเห็นครูลิฟก็จะส่งคอร์สเรียนให้